ทุกเมื่อ จันโท ปัณณะระโส ยะถา กำเป๋นดั่งพระจันทร์แจ้งงามใน 15 ค่ำ อันมีในก๋างกลาง
สาธุ
ใน
สาธุ สาธุ
เขามี
การโปรยข้าวตอกดอกไม้นะผม ก็ถือว่าเป็นวันสิ้นสุดการทำบุญของเขาในวันนี้นะ ผมพามาชมด้านในนะผม ตอนนี้พระก็ยังเทศนาธรรมอยู่ด้านในนะ จะมีชาวบ้านมา
มาโลกุตังปานาทานัง สัพพัง อินทรีปิเย
เป็นวันสุดท้ายของเขานะผม ชาวบ้านเขาก็มานั่งกันเต็มในวิหาร แล้วก็จะมีในการนั่งฟังพระเขาเทศนาธรรมตรงนี้นะฮะ เป็นงานเรียกว่าปอยตั้งธรรมหลวง หรือว่างานบุญเทศน์มหาชาติ แบบของชาวไตเขานะผม มีการจุดพลุนะผม แล้วก็มีการโปรยข้าวตอกดอกไม้ โปรยเงิน โปรยทองกันนะ โปรยทานกันด้านในนะผม ก็เรียกว่า อันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขานะ ชาวบ้านมากันเต็มนะผม ผมพามาที่ชุมชนวัดป่าแตกปากคำแม่สาย เขามีงานบุญเทศน์มหาชาติเขา 3 วัน 3 คืนที่เขาจัดกันนะครับ ผู้คนชาวบ้านมาเต็มในวิหารนะ
สาธุ สาธุ
ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเขาวันนี้นะผม เขาจัดมา 3 วัน 3 คืนนะครับ ผมพามาชมด้านในนะ ชาวบ้านมากันเต็มนะผม เขามีการโปรยนะ โปรย ลูกอมนะผม ตัวนี้จะเห็นนะ ที่ถาดเขาจะมีลูกอม มีเงิน มีลูกอม จะมีข้าวตอกดอกไม้ประมาณนั้นนะ ที่เขาโปรยใส่ตรงที่พระเขาเทศนาธรรมตรงนี้นะผม
สีมี กาวันตา กัณณกาวาที ราชาจาตกัง ดังนี้
ก็ เป็นแบบของ กลุ่มชาวไตเขานะฮะ เขาจัดกันตรงนี้นะผม เขาเรียกว่าปอยจ้างธรรมหลวงนะฮะ หรือว่างานบุญเทศน์มหาชาติแบบชาวไตเขา
อันว่าโปรดผู้จื่อว่านายปัญชาลิกาวันนั้น เพื่อมาได้
ครับ โปรยขนมอมนะ ทั้งเหรียญ ทั้งขนมอม แล้วก็ข้าวตอกดอกไม้นะผม ก็โปรยกันแบบเต็มในวิหารนะผม
เอา
ไว้สุดท้ายเนอะ เอาไว้สุดท้ายนะครับ เอาไว้
เดี๋ยวเขาจะจบละ จบสุดท้ายนะผม งานบุญเทศน์มหาชาติแบบชาวไตครับผม
เรีย
กว่าชาวบ้านมากันเต็มเต็มในวิหารนะ
อุปาสกาอุปาสิกาแห่งผู้ตถาคตะในกาลบัดนี้แล ราชาอันว่าพญาปัณณกาวาทีตนสวยงาม มีศรัทธาเลื่อมใสได้เข้าพิธี
ก็คงน่าจะเป็นแบบเรื่องสุดท้าย เรียกว่าธรรมผูกสุดท้ายที่เขาจะเทศนาธรรมกันในวันนี้นะผม น่าจะเป็นสุดท้ายของเขานะ
นายัง
อันนี้ก็ครบนาทีแล้ว
กันณกาวาทีราชาจาตกัง นิฏฐิตัง ปิยสังวรรณนา
สา
ธุ สาธุ สาธุ เดี๋ยว ชวนกันฮับก่อนเด้อ ชวนกันฮับ
ครับ ถือว่าเสียงนี่แบบ ดังอึกทึกครึกโครมครับผม พระเขาเทศนาธรรมเสร็จนะ น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะ ก็คงจะเป็นธรรมเรื่องสุดท้ายนะ ที่เขาจะทำบุญกันในวันนี้นะผม งานบุญเทศน์มหาชาติแบบชาวไตนะผม งานหรือว่าเขาเรียกท้องถิ่นว่าปอยจ้างธรรมหลวงมหาปาง ประมาณนั้นนะ เขาพามาชมด้านในในวันนี้วันสุดท้ายของเขานะผม ชาวบ้านมากันเต็มในวิหารนะ
สาธุ สาธุ
ก็น่าถือว่าเป็นการจบนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานบุญของเขา งานบุญเทศน์มหาชาติเขา เขาจัดมา 3 วัน 3 คืนนะครับผม
ต่อไป
ครับผม เดี๋ยวจะดูเรื่องราวอื่นต่อนะฮะ วันนี้ผมมาพามาชมที่ชุมชนชาวไตวัดป่าแดดเมืองคำแม่สายนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม